แสนน่ารัก แล้วก็มีลูกสาวแสนสวยคนหนึ่งชื่อน้องลิลลี่ ครอบครัวนี้ก็อยู่กันอย่างมีความสุข อบอุ่นรักกันมาก แต่วันหนึ่ง แม่ก็เกิดป่วยไม่สบาย แล้วก็อาการหนักแล้วจนเสียชีวิตจากครอบครัวไป
บอกเอง
ตายตาย โอ้ ลิลลี่ไม่มีแม่ซะแล้ว พ่อก็เลยคิดว่าถ้างั้นเดี๋ยวพ่อจะหาแม่ใหม่มาให้พ่อก็เลยไปพบรักแล้วก็แต่งงานกับแม่ม่ายคนหนึ่ง ซึ่งแม่ม่ายคนนี้ก็มีลูกสาวเป็นลูกติดมาด้วยคนหนึ่งเช่นเดียวกัน โอ้ครอบครัวใหญ่ขึ้นนะจากสามเป็นสี่คน ก็ดูเหมือนว่าน่าจะมีความสุขเนาะ ทั้งสี่คนก็อยู่กันมาเริ่มจะมีความสุขแต่แล้วความเศร้าก็มาเยือนอีกครั้งหนึ่งเมื่อพ่อป่วยไม่สบายอย่างหนักอีกแล้ว และในที่สุดพ่อก็เสียชีวิตจากไป อ๋อลิลลี่หนักเลยคราวนี้ เหลือตัวคนเดียวเพราะว่าสองคนนี้ ก็ไม่ใช่แม่แท้ๆใช่ไหมไม่ใช่ครอบครัวไม่ใช่พี่น้องกัน และแน่นอนว่าแม่เลี้ยงใจร้ายเนี่ยก็เกลียดชังลิลลี่ ลูกก็เกลียดด้วยก็เลยข่มเหงรังแกต่างๆนานา
หล่อล่าลูกแม่
วันนี้ทำไมลูกแม่สวยสวยหิวหรือยังจ๊ะ
หิวแล้วค่ะแม่ตั้งแต่ตื่นมายังไม่ได้กินอะไรเลยแล้วยังนี่แม่ของมันยังไม่เสิร์ฟข้าวให้ลูกฉันอีก
โหลูกแม่ นางลิลลี่ ลิลลี่ ลิลลี่ลูกฉันหิวข้าวแล้ว
ยังไม่มาอีกแม่จัดการ
เดี๋ยวแม่จัดการให้ลูกลิลลี่ ลูกฉันหิว
มาแล้วจ้ะแม่
มานี่มานี่ ฉันเรียกแล้วทำไมถึงมาช้า
หนูไปกวาดใบไม้หน้าบ้านหนูจ้ะ นี่แม่ฉันไม่ใช่แม่แกแกต้องเรียกแม่ฉันว่าคุณผู้หญิง ผู้หญิง แกเรียกฉันว่า คุณหนูลอล่า ค่ะคุณหนู
ตอนนี้ลูกฉันหิวมากแล้วก็รีบเอาข้าวมาเสิร์ฟให้ลูกฉันได้แล้วเสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะทำความสะอาดแล้วเนี่ยกวาดใบไม้เสร็จก็อย่าลืมขึ้นไป กวาดบนหลังคาด้วยเลยแล้วกัน
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวบ้านไหนก็ปีนขึ้นไปกวาดหลังคา บ้าหรือเปล่าเนี่ยโหใช้เนี่ยยิ่งกว่าทาสอีกนะเนี่ย
บ้านฉันนี่แหละต้องกวาดหลังคาด้วย
โห
แล้วก็ เสร็จแล้วก็ไปเอาผ้าของฉันกับลูกเนี่ยไปซักแล้วก็ตาก แล้วก็ อย่าลืมเข้าไปถูตามห้องให้ครบทุกห้องด้วยเข้าใจไหม
ตอนนี้หนูก็กวาดแล้วก็ถูบ้านไปทั้งทุกห้องเลยนะคะ ที่แกกล้าเถียงแม่ฉันเหรอ แก ได้นะฮะ
ใช่ ถ้าฉันสั่งให้ถูก็ต้องถูถ้าฉันสั่งให้กวาด ก็ต้องกวาด อย่ามาเถียง แล้วก็แปลภาพให้ลูกฉันได้แล้ว
โอ้ย
แล้วทำไมแกไม่บอกตั้งแต่แรกปล่อยให้ฉันหิวตั้งนาน แม่ ไม่เป็นไรลูก
งั้น เอาผ้าไปซักก่อนละกันตากให้เสร็จแล้วค่อยมากินข้าวถ้าตากไม่เสร็จไม่ต้องมากินข้าวใส่หัวไปได้แล้ว
นะ ถ้าแกซักผ้าให้หมด จะไม่ต้องกลับมาเหยียบบ้านหลังนี้ต่อไป
โอ้ทั้งข่มเหงรังแกทั้งใช้งานหนักเยี่ยงทาสลิลลี่ก็โดนรังแกทุกวันเจ็บตัวทุกวันถูกด่าถูกทำร้ายจิตใจและร่างกายข้างๆบ้าน
เมื่อไรเราจะหลุดพ้น กับความทุกข์ที่ทนอยู่ อีกนานเท่าไร ไม่รู้ ต้องสู้ทนอีกแค่ไหน คิดถึงแสนจะคิดถึง พ่อแม่ที่จากกันไปอยากมี คนใส่ใจให้ความรักและความสำคัญ ยังคงรอคอยวันนั้น วันที่ความฝันจะกลายเป็นจริง ยังคงรอคอย วันนั้น วันที่ความฝัน จะกลายเป็นจริง
โอ้สงสารลิลลี่เหลือเกิน โดนใช้โดนกดขี่ข่มเหงรังแกมากมาย เฮ้ย
เฮ้ยแย่แล้ว
แล้วเธอก็
สบู่ตกน้ำไปแล้วทำไงเนี่ย ผ้าก็ยังซักไม่เสร็จ
สบู่ที่ใช้ซักผ้า
ฉันกลับบ้านไปโดนตีแน่เลยอะทำไงดีอะ
ไม่ได้โดนตีอย่างเดียวนะถ้าทำสบู่หายลงไปแบบเนี้ยมันจะต้องโดน แล้วสบู่ตอนนั้นเนี่ยมันแพงหายากแล้วผ้าก็ยังซักไม่เสร็จแล้วถ้ากลับบ้านไปนะตายแน่ๆลิลลี่ก็กลัวมากไม่รู้ว่าจะทำยังไงเธอก็เลยตัดสินใจว่าเฮ้ยจะต้องโดดน้ำลงไปเพื่อมองหาสบู่ซักผ้าให้ได้ พอเธอโดดลงไปปุ๊บเธอว่ายว่ายปุ๊บเธอก็หมดสติสลบไป และเมื่อเธอตื่นขึ้นมา ก็ปรากฏว่า มันไม่ใช่บ้านเธออีกแล้ว มองไปรอบๆต้นไม้ก็ไม่เหมือน สิ่งแวดล้อมก็ไม่เหมือนมันไปคนละที่กันเธอก็ไม่รู้ว่าเธอมาโผล่ตรงนี้ได้ยังไงเธอมองไปด้านหลัง ก็เห็นกระท่อมเล็กๆอยู่หลังหนึ่ง ใช่ กระท่อมนั้นน่ะเป็นบ้านพักอาศัยของคุณยายฮอลลี่และคุณยายฮอลลี่ก็ออกมาเห็นลิลลี่จึงเดินออกมาพูดกับเธอ
โอ้ ทำไมมันนั่งอะไรกันเยอะแยะไปหมดเลยเนี่ย
ไม่ใช่ ลิลลี่อยู่นี่นี่คนดู
อ้าวแม่หนู ทำไมล่ะจ๊ะเนี่ยทำไมหนูมานั่งอยู่ตรงนี้ได้จ๊ะ
หนูชื่อลิลลี่ค่ะ คือหนูทำสบู่ตกน้ำไป แล้วหนูก็งมตามหาเหมือนกัน แต่ว่าพอรู้ตัวอีกทีหนูก็มาอยู่ตรงนี้แล้วอะค่ะ
จ้าจ้าจ้าไม่เป็นไรนะจ๊ะเอาแม่หนูลุกขึ้นก่อนนะ ฉันชื่อยายฮอลลี่เป็นเจ้าของบ้านหลังนี้และฉันก็อยู่ที่นี่คนเดียว เอาอย่างนี้ดีไหมหนูมาอยู่กับฉันนะแล้วก็ช่วยฉันทำงานบ้านนิดๆหน่อยๆฉันก็จะมีอาหารแล้วก็ที่พักอันแสนสบายให้หนูดีไหมจ๊ะ
ขอบคุณมากค่ะคุณยาย หนูจะตั้งใจทำงานให้ดีที่สุดนะคะ
จ้าจ้าดีมากจ้า
แล้วยายฮอลลี่ก็พาน้องลิลลี่เนี่ยเข้าไปอาศัยอยู่ในบ้าน
ขอบใจนะจ๊ะ
ให้กินอาหารอิ่มๆแล้วก็อร่อย ไม่เหมือนตอนที่เธออยู่บ้านกับแม่เลี้ยงใจร้ายกินก็ไม่อิ่มและกินแต่เศษอาหารที่เขาเหลือๆเธอได้นอนในห้องนอนที่มีที่นอนหนานุ่มอบอุ่นแสนสบาย เธอก็ตั้งใจทำงานบ้านไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านล้างจาน ทำงานบ้านแม้กระทั่งงานปูที่หลังกับที่นอนให้กับคุณยายฮอลลี่ เธอก็จะปูที่นอนให้พับผ้าห่มเก็บที่นอนให้ทุกวันด้วยความขยันตั้งใจ จึงออกมาสะอาดสะอ้านมีระเบียบเรียบร้อยยายฮอลลี่ก็พอใจมีความสุขทั้งสองก็อยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขมาหลายวัน จนกระทั่งวันหนึ่ง ยายฮอลลี่ก็มาบอกกับลิลลี่ว่า
ลิลลี่จ๊ะ มานี่สิ หนูนี่ช่างเป็นเด็กดีมากเลยนะขยันขันแข็งแล้วก็สะอาดสะอ้านมาก ฉันมีรางวัลให้หนูเป็นของขวัญเล็กๆน้อยๆจ้ะ
ยายฮอลลี่ก็เอากระเป๋ามาให้หนึ่งใบ
นี่จ้า ฉันคิดว่าของขวัญชิ้นนี้มันจะทำให้หนูกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองของหนูอย่างมีความสุขนะจ๊ะ
ขอบคุณนะคะคุณยายแต่หนูยังอยากอยู่กับคุณยายต่อไป
อืมหนูจะต้องกลับไปใช้ชีวิตที่เมืองของหนูให้มีความสุขสร้างอนาคตที่สดใสแล้วก็ไปเจอคนดีๆที่จะทำให้หนูมีความสุขยังไงล่ะจ๊ะ
ขอบคุณสำหรับ
โชคดีจ้ะลิลลี่
แล้วลิลลี่ก็กระโดดน้ำลงไปในสระน้ำเหมือนขามาเลยเธอก็หมดสติสลบไปแล้วพอฟื้นขึ้นมาก็ปรากฏว่าเธอกลับมาอยู่ตรงที่บ่อน้ำที่เธอเอาผ้ามาซักก่อนที่เธอจะจมลงไปนั่นเอง อ่า ทุกอย่างเหมือนเดิมเธอดีใจที่ได้กลับมาแต่รู้สึกว่า หนักกว่าตอนที่เธอได้รับมาแล้วเธอกระโดดน้ำลงมาสิ เธอสงสัยเธอ ล้วงลงไปหยิบของว่าข้างในมันเป็นอะไร
ทองคำ
อุ้ยมีทองคำมาหนึ่งก้อนแล้วมีอะไรอีกจ๊ะ ว้าว อุ้ย มีทั้งสร้อยมุกสร้อยทองเพชรนิลจินดาเยอะแยะไปหมดเลย เออเธอดีใจแล้วเธอก็เข้าใจแล้วว่าจีดาคนนี้บอกว่าของเนี่ยจะทำให้เธอมีชีวิตและอนาคตที่ดีขึ้นมันเป็นยังไง เธอจึงพูดขึ้นมาว่า
ขอบคุณนะคะคุณยายฮอลลี่ สิ่งที่คุณยายให้มา มันมีค่าพอที่จะทำให้หนูมีชีวิตใหม่อย่างมีความสุขไปตลอดกาลเลยค่ะ
ในระหว่างที่เธอกำลังดีใจและชื่นชมอยู่นั้นโจรป่าคนหนึ่งก็ได้ปรากฏตัวออกมา
ว้าว นั่นมัน แม่สาวน้อยที่ร่ำรวย ส่งกระเป๋ามาให้ฉันซะดีๆถ้ายังไม่อยากตาย ส่งมา ส่งมาสิ ว่าแต่ สวยเหมือนกันนะเนี่ย จะไม่เป็นเมียพี่แล้วกัน
ไปไปเฮ้ยหยุดนะเจ้าโจรใจต่ำ
เฮ้ยมีอัศวินคนนี้โผล่ออกมา
เอามือสกปรกของแก ออกเดี๋ยวนี้เลยนะ
สกปรกอะไรฉันล้างแอลกอฮอล์แล้วเว้ย
ถ้าไม่ล้างล้างสบู่มันก็สกปรกทั้งนั้นแหละ
ยุ่ง
ถ้าฉันไม่ยุ่งเนี่ยมันก็คงจะผิดเพราะว่าฉันคือคืออะไร อัศวินฉันคืออัศวินรูปหล่อ ส่วนแกน่ะมันเป็นโจรที่หน้าตาอัปลักษณ์ตาก็ดำหนวดก็ไม่โกนอีก
แกแกบูลลี่ฉันนะวอนหาพี่ตามฉันได้
ไป เป็นนางเอกไม่ต้องไปหอบกับเขา เดี๋ยวก็โดนลูกหลงหรอก
เอาจริงแล้วนะ
ก็มาสิ
เอาจริงแล้วนะ
ก็มาเลย
เย้ เฮ้ยเอ้ย แกทำฉันได้
แล้วโจรก็หนีไปเพราะว่าโดนอัศวินปราบซะแบบเรียบร้อยเลย ลิลลี่ก็ดีใจมากเมื่อกี้เธอโดนปล้นจะถูกข่มขืนด้วยอัศวินมาช่วยเธอก็เลยมาขอบคุณเขา
ขอบคุณมากนะที่ช่วยเราอ่ะเธอไปเลยไหม
เอา
ใช่แล้วค่ะคุณแม่แต่นี้น้องตกทั้งสองเดียวนะ ไม่ได้ คุยกันดีกว่านะคะให้ ใช่ค่ะไม่ใช่แบบ คุณผู้หญิงกินนะคะ
อ่าลิลลี่ก็เลยเล่าเหตุการณ์ให้ฟังว่ามันเริ่มต้นตั้งแต่เธอเอาผ้ามาซักใช่ไหมแล้วสบู่มันก็หล่นน้ำไปใช่ไหมเธอก็โดดตามลงไปแล้วเธอหมดสติแล้วเธอสลบแล้วก็มาฟื้นขึ้นมาที่บ้านบ้านหนึ่งแล้วก็มีคุณยายฮอลลี่เนี่ยมาชวนเธอเข้าไปอยู่ในบ้านโดยที่บอกว่าเธอต้องทำงานบ้านเป็นการตอบแทนไม่ว่าจะเป็นกวาดบ้านถูบ้านล้างจานหุงข้าวจัดปูที่หลับปรับที่นอนตักน้ำอะไรต่างๆนานาแล้วยายฮอลลี่ก็เลยชอบใจก็เลยให้ของขวัญมาเป็นรางวัลกับเธอซึ่งข้างในมันก็เป็นทรัพย์สมบัติทรัพย์สินเงินทองนี่แหละที่เป็นเรื่องที่เกิดขึ้นกับเธอแล้วพอเธอได้มาปุ๊บเธอก็มาโผล่ตรงนี้แหละเมื่อกี้มันมีโจรมาแล้วอัศวินก็มาช่วยเธอให้รอดชีวิต เลย ลิลลี่ก็เลยตัดสินใจว่าเอาทองออกมาหนึ่งก้อนแล้วก็มอบให้แม่เลี้ยงถือว่าเป็นการขอบคุณแล้วเธอก็จะอำลาขอลาจากไปใช้ชีวิตเป็นส่วนตัวของตัวเองและโดยมีอัศวินไปคอยอารักขาปกป้องคุ้มครองเธอ แม่เลี้ยงได้ทองมาหนึ่งก้อน มันไม่พอใจไงเพราะว่าแม่เลี้ยงเนี่ยโลภมากอยากได้เยอะๆอยากได้มากกว่าที่ลิลลี่ได้อีกก็เลยนึกออกว่าอ่ะถ้าอย่างนั้นเนี่ยก็จะส่งลอร่าโดดน้ำลงไปเพื่อที่ไปโผล่ที่นู่นแล้วไปเจอยายฮอลลี่ก็ไปช่วยงานเขาสุดท้ายก็จะได้ทรัพย์สมบัติเป็นของขวัญรางวัลกลับมาให้เยอะกว่าที่ลิลลี่ได้ด้วยซ้ำ
ไปหน่อยนะก้อนเดียวลงไปเป็น
อ่ะแต่ถามก่อนว่าลอร่านิสัยเหมือนลิลลี่ไหมลอร่าจะอยากไปทำงานหนักๆไหม อยากไปไหม อืมตกลงอยากหรือไม่อยาก ไม่อยากแม่ทำไงดีอะลูกสาวไม่อยากไป
โดนเลย เลย
ว้าย แล้วแม่เลี้ยงใจร้ายก็ถีบแม้กระทั่งลูกตัวเองแท้ๆตกน้ำลงไปแล้วก็เหมือนลิลลี่เลยว่ายว่ายน้ำอยู่หมดสติสลบไป แม่ก็ออกไปรอรอว่าลูกจะกลับมาเมื่อไหร่ก็จะมีทรัพย์สมบัติมาลูกได้สติฟื้นขึ้นมา มองไปรอบๆเฮ้ย มันเป็นคนละที่กันแสดงว่า เรื่องที่ลิลลี่เล่าเป็นเรื่องจริงแล้วตอนนี้เขาก็มาถึงบ้านแล้วก็รอแต่แม่เฒ่าฮอลลี่จะโผล่ออกมา
ฮอลลี่
เอา
ฮอลลี่ ฮอลลี่ ฮอลลี่ออกมาเลย
แม่หนูเรียกฉันเหรอจ๊ะ
ใช่
อ๋อ จ้ะจ้ะ
แม่เฒ่าฮอลลี่ก็รู้แล้วว่าน้องคนนี้มันจะต้องโผล่มาจากสระน้ำเหมือนผู้หญิงคนแรกที่ชื่อลิลลี่แน่ๆเลย แม่เฒ่าฮอลลี่ก็เลยบอกว่าชวนไปอยู่ที่บ้านแล้วก็จะให้ที่พักให้อาหารแต่ว่าลอล่าก็ต้องทำงานบ้านเป็นการตอบแทนเช่นปัดกวาดเช็ดถูตักน้ำหุงข้าวผ่าฟืนอะไรต่างๆแต่ว่าเมื่อกี้บอกไปแล้วใช่ไหมว่าลอล่านิสัยเหมือนลิลลี่ไหม แล้วคิดว่าเขาจะตั้งใจทำงานอย่างขยันขันแข็งไหม เขาทำยังไงไหนลองดูซิกวาดบ้าน
มันเยอะไปเปล่ายายเหนื่อยนะรู้ไหมเนี่ย
โอ้ยต่อรองด้วย
เอาก็ยายแก่มากแล้วก็หวังว่าหนูจะมีน้ำใจช่วยเหลือยายหน่อยนะจ๊ะ
ใช่ นั่นสิ
เอาไปกวาดเลยไปกวาดไปกวาด
ก็ได้ แต่ยายต้องมีรางวัลให้ฉันนะ
โอ้โหยังไม่ทันทำงานเลย
ฉันไม่ทำอะไรให้ใครฟรี
โอ้
ไม่ต้องห่วงไม่ต้องห่วงถ้าหนูทำดียายมีรางวัลให้หนูแน่นอนจ้ะ
โห
เอากวาดได้แล้วไปไป
ยังไม่เริ่มทำงานเลยทวงของรางวัลซะแล้ว เธอก็เลยกวาดว้าย นี่กวาดบ้านหรือตีกอล์ฟเนี่ยกวาดอย่างนี้มันก็ยิ่งสกปรกมากขึ้นไปอีก ขยะฝุ่นฝุ่นมันก็ฟุ้งคลุ้งกระจายไปหมดสิ คราวนี้เธอก็ไปปูที่นอนให้เหมือนอย่างที่ลิลลี่เคยทำให้คุณยาย อ่ะ
ยายลองนอนดูสิ
เฮ้ย
นี่ปูแล้วเหรอจ๊ะ ทำไมมันยับย่นยุ่ยี่อย่างนั้นจ๊ะ
โอ้
นอนให้เหมือนกันนั่นแหละ
เออดูอีกเห็นยายคนนี้เป็นยายหรือว่าเห็นเป็นหมาเนี่ย
เออนั่นน่ะสิ
ลองนอนก็ไล่ให้ไปนอน
นั่นน่ะสิ
แล้วเธอก็ทำเนี่ยหนึ่งวันเท่านั้นเองผ่านไปแค่วันเดียว เธอก็เริ่มมาทวงของรางวัลจากยายอีกครั้ง อย่างมีความสุขตลอดไป
ทำอะไรให้ออกมาดี สิ่งดีคือความตั้งใจ ก้าวหน้ามุ่งมั่นต่อไป หัวใจแห่งความภาคเพียร เหนื่อยพยายามจะท้อ ขอแค่มีความหวังเดียว ขยันงานและตั้งใจเรียน พวกเราภาคเพียรเพื่อสิ่ง ดีงาม ทำอะไรให้ออกมาดี นี่คือความตั้งใจ ก้าวหน้ามุ่งมั่นต่อไป หัวใจแห่งความภาคเพียร จะเหนื่อยแค่อยากจะท้อ ก็แค่มีความหวังเดียว ขยันงานและตั้งใจเรียน พวกเราภาคเพียรเพื่อสิ่ง ดีงาม